มาดู intro ครับเพลงอยู่ในคีย์ C จะมีการเล่นบอร์ดนี้ครับ เราจะมาเน้นสาย1ช่องที่15บอร์ดไว้ฮะสาย3สาย2ครับเป็นเสียงบอร์ด ก็ถึงมากดคันโยกช่วยใกล้คันโยกช่วย12 15ดีหนึ่งครั้งสไลด์มา17ปรับมาช่องที่12เล่นคันโยก ขึ้นมาสาย3ช่องที่12 hammer on มา14เราลงมาสาย1ช่องที่12สาย2ช่องที่15เดินขึ้นมาสาย3ช่องที่12 14 12ไว้คันโยกไว้
จะเลือกใคร
มีต้นสโลกลางครับ สาย1ช่องที่15สาย3สาย2เราก็บล็อกไว้ปาดลงมาสาย1ช่องที่15นี่คันโยก12ครับลงมาช่องที่15อีกครั้ง แขบไปช่องที่17ปิดออฟไปช่องที่15สาย2ช่องที่17ต่อครับสาย1ช่องที่12สาย2ที่15ลงไปสาย1ช่องที่12บออนมา13ออฟมาช่องที่12ที่มาสาย2ที่15รูดทิ้งไปข้างหน้า ที่มาสาย3ช่องที่12ทำมาออนมา14ลงมาสาย1ช่องที่15ดีหนึ่งครั้งสไลด์มา17 5ที่มาสาย3ช่องที่4ครับ12 14สาย1ช่องที่15อยู่หนึ่งครั้งสไลด์มา17 5 ขึ้นมาสาย3ช่องที่12 4ไป1ช่องที่12 hammer on มา13 off กลับมาช่องที่2สาย2ช่องที่15ถอยมาช่องที่8ของสาย2ครับ hammer on มา10 8มา10สไลด์มา13จากนั้นถอยมาช่องที่8 hammer on 8 18ต่อไปก็ไป6 8 6ต่อไปก็เป็น5 6 5ต่อมาก็3 5 3ก็สไลด์ถอยหลังมาช่องที่1